ในคลิปนี้ฮะเราจะมา Upgrade อุปกรณ์ทั้งหมดให้เป็น Netherite นะฮะซึ่งอุปกรณ์ก็นี่แหละฮะทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เรามีตามนี้เพื่อที่ว่าอนาคตเนี่ยฮะเราจะได้มีชีวิตสบายมากยิ่งขึ้นโอเคป่ะฮะรวมถึงไอ้เจ้าไอเทมขยะโฮอันนี้ด้วยเช่นกันนั่นแหละฮะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.20 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรคลิปนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาตามหา Netherite กันต่อโอเคป่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้มา Upgrade อุปกรณ์ของเราให้ครบนะฮะตอนนี้ยังเหลืออยู่อีกประมาณ3อุปกรณ์นะที่ว่ายังไม่ได้ Upgrade ซึ่งไอ้เจ้าอันนี้ด้วยเหมือนกัน Diamond Hoe ไม่รู้จะ Upgrade ไปเพื่ออะไรแต่ก็แบบเพื่อ achievement อะไรเงี้ยนะมันยังมี achievement อยู่หรือเปล่าเนี่ยไอ้เจ้า Upgrade Netherite Hoe แป๊บนึงอ่ะนี่ฮะยังมีอยู่นี่ Serious Dedication เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองมากนะฮะ คือเหมือนแบบอู้ Netherite เยอะแล้วไม่รู้จะ Upgrade อะไร เอามา Upgrade ไอ้เจ้า hoe นี่แล้วกัน นั่นแหละฮะ เดี๋ยวเรามาตามหา Netherite กันเพิ่มเติมเลยแล้วกัน โอเคป่ะ ดูเบื้องต้นฮะ ตอนนี้ในตัวของเราเนี่ย เรามีอยู่ประมาณ 3 อัน ดังนั้นเราเอามาเก็บใส่ในบ้านของเราให้เรียบร้อยก่อน แล้วที่สำคัญฮะ อุปกรณ์ของเรา มันใกล้จะพังแล้วเดี๋ยวขอไปซ่อมด้วยเลยแล้วกัน และในคลิปนี้เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเกิดสมมติเสียงแปลกๆก็จงเข้าใจว่ายัง เพิ่งหายจากหวัดนะฮะ เสียงก็ยังอาจจะแบบหล่อๆสักนิดนึง <laughs> เฮ้ยเรามีไอ้เจ้า gunpowder แล้วใช่ป่ะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวขอทำพลุด้วยเลยแล้วกัน เพราะว่าเราต้องเดินทางไปเดินทางมาอย่างงี้ไง นี่ไงโอเคฮะ gunpowder เดี๋ยวขอรวบรวม gunpowder บริเวณรอบบ้านเราแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ มันต้องมี gunpowder ซ่อนอยู่สักที่หนึ่งที่เราเก็บของไม่เป็นระเบียบ แล้วเราก็เจอ gunpowder เพิ่มเติมอีกนั่นแหละฮะนี่คือผลของการเก็บของไม่เป็นระเบียบ เอาหน้าอนาคตเดี๋ยวอยากจะทำฟาร์มไอ้เจ้า creeper อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าชีวิตมันลำบากมากเลยฮะ ไม่สามารถที่จะแบบบินไปบินมาได้ตามอัธยาศัยนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวขอเก็บ sugar cane ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำพลุก่อน แล้วเอาจริงๆนะฮะ คือตอนนี้อยากจะทำฟาร์ม sugar cane แบบใหญ่ๆเหลือเกิน คือตอนนี้ฟาร์ม sugar cane ของเรามันก็ชั่วคราวมานานแสนนานนะ คือ sugar cane ใช้ในการแลกของกับไอ้เจ้า NPC ชาวบ้านเขาไง ถามว่าแลกของเพื่ออะไร เพื่อเอาเลเวลมาซ่อมอุปกรณ์เรานั่นแหละฮะ คือก็ไม่ได้อยากจะแลกอะไรสักเท่าไหร่แต่มันก็ต้องมานั่งทำนะเนี่ยแล้วเราก็ต้องมานั่ง craft กระดาษแบบนี้ craft กระดาษ craft กระดาษปึ๊บแล้วก็ทำพลุนิดนึงปิ้วปิ้วเย่ แต่ที่สุดก็มีพลุเย้โอเคครับเก็บพลุเอาไว้ก่อนเก็บพลุเอาไว้ก่อนโอเคป่ะฮะซึ่งเดี๋ยวเราขอแลกกระดาษสักนิดนึงแล้วกันนะฮะอ่ะอย่าลืมฮะถืออุปกรณ์ไว้ด้วยโอเคป่ะฮะแล้วเราก็ไม่ใช่ แปะไฟเฉยเลย แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาอุปกรณ์ออกก่อนนั่นแหละฮะเราก็แลกกระดาษ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งเผื่อเขาลดราคาอ่ะไม่ลดราคาโอเคฮะแลกต่อไป เย่ได้ทั้ง emerald ได้ทั้งเงินโอ้ พูดใหม่ดิได้ทั้ง emerald แล้วก็ได้ทั้ง EXP นะฮะชีวิตดีเหลือเกิน แค่นี้แหละฮะกระดาษหมดแล้วอ๋อเนี่ยไอพื้นที่ข้างหลังตรงเนี้ยฮะอยากทำฟาร์ม sugar cane ชั่วคราวมากเลยแต่คือเข้าใจไหม คือฟาร์มชั่วคราวมันก็เท่ากับถาวรอะแล้วถ้าเกิดเราทำฟาร์มบริเวณตรงนี้น่านน้ำทะเลเรามันก็คงจะทุเรศน่าดูเลยอะรู้สึกชาวบ้านนี่เขาก็โตเร็วดีเหมือนกันนะเอาจริงๆนะชาวบ้านเยอะๆแบบเนี้ยเลี้ยงเอาไว้ก่อนโอเคป่ะเดี๋ยวอนาคตเราจะได้แบบทำฟาร์มเหล็กนะกลับมาเรื่อง episode นี้ของเรากันต่อฮะอย่างที่บอกฮะเราจะตามหา Netherite ถูกต้องป่ะฮะดังนั้นเราก็จะเข้าไปใน Nether เหมือนเดิมนะฮะมุมเดิมของเราวิธีการตามหา Netherite มันก็ไม่ได้จะมีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วแหละสมัยก่อนผมใช้วิธีการระเบิดเข้าใจป่ะระเบิดตุ้มๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็หา Netherite ได้สบายเหมือนกันนะแต่ปัญหาคือเข้าใจไหมมันเละเทะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราก็ใช้ในการขุดแบบนี้เอาดีกว่าเนี่ยฮะค่อยๆขุดเรื่อยๆเห็นป่ะที่โล่ง ใช่ฮะเตือนนิดนึงอย่าขุดให้สูงเกิน4บล็อก 1 2 3 4นั่นแหละอย่าขุดสูง4บล็อกโอเคป่ะฮะถ้าสูงเกิน4บล็อกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีโอกาสที่ไอ้เจ้าปากโฮเกิดนะไอ้เจ้าแก๊สน่ารำคาญ โอเคฮะเราเจอ Ancient เพิ่มเติมแล้วนะฮะสวยงามไหนดูสิฮะมีเพิ่มเติมแถวนี้อีกหรือเปล่าโอเคฮะเราก็ได้มา2อันแล้วโอเค หาเพิ่มเติมอีก จำได้ใช่ไหมเรายังขาดอีก3อุปกรณ์ใช่ไหมฮะดังนั้นฮะเราคำนวณทางคณิตศาสตร์ดี4 2 8 4 3 12โอเคครับเราต้องการอีก12ก้อนเดี๋ยวนะ12ต้องการทั้งหมด12ก้อนเราได้มาแล้ว2ขาดอีก10ก้อนที่บ้านมีอีกเท่าไหร่นะที่บ้านมีอีก3ขออีก7ก้อนขออีก7ก้อนโอเคป่ะฮะเอ้ยสบายแล้วอีก7ก้อนนี่เหมือนจะสบายแต่มันก็ไม่ได้สบายนะเพราะอะไรฮะคืออุปกรณ์ของเราอ่ะมันก็ใกล้พังอีกแล้วนะยังไม่ทันจะทำอะไรเนี่ยดูอุปกรณ์เรามันช่างแบบ อ๋อ ก็คงจะเจอ7ก้อนแล้วมั้งเนาะโอเคเจอเพิ่มเติมอีกแล้วครับเนี่ยบอกเลย shader อันนี้มันดีมากอู้โอเคฮะเจอเพิ่มเติมอีกด้วยเหมือนกันคือ shader มันทำให้หาไอ้เจ้า Ancient ง่ายมากคือถ้าเป็นไอ้เจ้า shader อันเก่าเนี่ยมันยังไม่เรืองแสงไอ้เจ้าAncient ถูกต้องป่ะฮะแต่ว่าอันนี้ฮะมันเรืองแสงเป็นที่เรียบร้อยฮะเราเจอมาทั้งหมด4อันเรียบร้อย4 5 6 7อีกแค่เพียงนิดเดียว เฮ้ โอเคครับเจอเพิ่มเติมอีกแล้วสวยงามโอเคขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะฮะเนื่องจากที่ขุดของเรากำลังจะพังแล้วข้างหลังก็มีโอ้โหสิ่งมีชีวิตวิ่งตามเต็มเลยคือไม่ได้เอาดาบมาปะโถโอเคฮะสิ่งมีชีวิตเขากำลังวิ่งตามอยู่ไหมสิ่งมีชีวิตเขาไม่วิ่งตามเราแล้วนะฮะเราฝากขยะไว้ในนี้นิดนึงแล้วดูซิว่ามีอะไรในนี้ไม่มีโอเคครับวิ่งกลับบ้านแป๊บซึ่งวิธีการซ่อมของฉบับเร่งด่วนที่สุดในณเวลาตอนนี้คืออะไรฮะคิดว่านะไปฆ่า Enderman ดีกว่าคือมันก็ไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วอะ sugar cane ของเราก็ยังแบบอ๋อเป็นฟาร์มที่น่าสงสารเหลือเกินแล้วก็มีตัวอ๋ออย่าเย่งตูดมึกไอ้ไปแล้วนั่นแหละฮะไปฆ่า Enderman ดีกว่าซึ่งดาบของเราอยู่ไหนเอ่ยดาบของเราอยู่นี่ใช่ไหมโอเค เฮ้ยไหนๆก็แล้ว Netherite ของเรามันพอแล้วถูกต้องป่ะฮะดังนั้นฮะเราปิ้ง Netherite แป๊บหนึ่งซึ่งดูเบื้องต้นฮะตอนนี้ฮะเรามี Ancient ครบแล้วละมั้งนะฮะยังไม่ครบฮะเดี๋ยวขอทำแป๊บหนึ่งนะมันทำไงนะลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว มันทำยังไงนะไม่ใช่เดี๋ยว What the mail <laughs> เดี๋ยวมันทำแบบนี้โอเคฮะขอโทษบางครั้งมันก็เบลอกับชีวิตนะฮะนี่ได้มา4ได้มาอีก2ก้อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็ Upgrade ดาบ นิดนึงโอเคเราใส่ดาบเข้าไปนะฮะแล้วก็แบบนี้ปึ๊บน่าเรียบร้อยแล้วก็ Upgrade ขวานแบบนี้สวยงามซึ่งเดี๋ยวขอเดินทางไป The End แป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ มันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดฮะแต่ว่ามันง่ายที่สุดในณเวลาตอนนี้โอเคป่ะฮะดังนั้นเราก็จะ วางแป๊บหนึ่งนะ ขึ้นตึ๊บตึ๊บแบบนี้ทำหลังคาสูง2บล็อกหรือ อ่ะประมาณนี้แหละฮะ เอากว้างๆนิดนึงโอเคเป็นวิธีแบบโอ้โหสุดคลาสสิกของคนทำ Minecraft เลยฟาร์ม Enderman ลวกๆชั่วคราวนี่ฮะเราก็จะได้ฟาร์มประมาณคล้ายๆแบบนี้ถูกต้องป่ะและขั้นตอนต่อไปฮะเราก็จะต้องไล่มองหน้า Enderman อย่างที่เราทำนี่ฮะมองหน้า Enderman โอเค เริ่มตกหูแล้วเริ่มตกหูแล้ว นั่นแหละฮะแล้วเราก็ฆ่า Enderman แบบนี้ปึ๊บปึ๊บโอเค นั่นแหละฮะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เป็นการซ่อมอุปกรณ์เองนั่นแหละฮะ และนี่คือสภาพผลประกอบการจากนั่งฆ่า Enderman นะฮะเราก็มี Ender Pearl ที่เยอะมากๆก็เก็บเอาไว้ก่อนละกันมั้งนะฮะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมแต่ก็เก็บไปเถอะฮะโอ้โห เก็บไปซึ่งเราก็จะต้องมานั่งตามหา Netherite กันต่อฮะเราต้องการอีกแค่เพียง3อันเท่านั้นฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วโอ เคซึ่งขั้นตอนพวกนี้แน่นอนฮะใช้เวลายาวนานดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพดีดนิ้วฮะ โอเคฮะยังไม่ทันอะไรเลยฮะเราก็ได้มาอีก2อันแล้ว ขออีกอันเดียวขออีกอันเดียวนะต้องการอีกอันเดียวแค่นั้นซึ่งเราก็จะ fast forward ภาพดีดนิ้วกันอีกรอบหนึ่งฮะ โอเค เราได้มาครบเรียบร้อยแล้วตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โหมีแถมด้วยฮะมีแถมก้อนนึงก็ยังดีนะฮะโอเคฮะหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเคฮะหมดเรียบร้อยไปกลับบ้านกันดีกว่า <laughs> เฮ้ยเอาจริงๆนะ Nether ครั้งนี้เนี่ยฮะถือว่าหาค่อนข้างง่ายอยู่เหมือนกันนะคือที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งเราจะต้องแทบจะพลิกแผ่นดินหาเลยถูกต้องป่ะฮะแต่ว่าครั้งนี้คือแบบเฮ้ยมันก็ค่อนข้างง่ายอยู่เหมือนกันนะอาจจะเพราะว่าโชคดีด้วยแหละฮะคือถ้าเกิดสมมติเราไปในดินแดนที่ทำไม piglin เดี๋ยวทำไมหมูมันเยอะจังคือถ้าเกิดเราไปในดินแดนที่ว่ามันมีไอ้เจ้า blackstone เยอะเนี่ยมันก็จะเหนื่อยถูกต้องป่ะฮะแต่ว่าอันเนี้ยฮะดินแดน blackstone มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดเนี้ยฮะแต่ว่า หนีเราเยอะเกินสิ่งมีชีวิตแต่ถ้าเกิดเราขุดๆเนี่ยแล้วเราเจอ blackstone เยอะอย่างเงี้ยมันจะช้าไงซึ่งสรุปแล้วฮะตามหา Netherite ใน biome อะไรดีที่สุดบอกเลยฮะก็พวก crimson พวกเนี้ยฮะสบายสุดแล้ว blackstone มันก็แบบเนาะไอหิน blackstone สีดำๆมันขุดช้าไงมันทำให้แบบหงุดหงิดชีวิตนะฮะแต่ว่านี้โอเค อ่ะ crimson เนี่ยมันก็จะมีไอ้พวกหมูเกิดเยอะหน่อยมันก็น่ารำคาญถูกต้องป่ะฮะแต่ว่ามันขุดเร็วก็แบบก็โอเคนะฮะถ้าแบบขุดเร็วแต่หมูมารบกวนแทนคือใน Nether นั่นแหละฮะทุกสิ่งมีชีวิตมันพยายามที่จะฆ่าเรานะฮะรวมถึงไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยฮะเราสมน้ำหน้ามันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันปีนขึ้นมาได้นี่เดี๋ยว <laughs> จะสมน้ำหน้ามันซะหน่อย มาขอประสบอุบัติเหตุสักนิดนึง เนื้อหมูฟรีใครจะไม่เอาโอเคเราก็เผามาแบบนี้ตึงตึงตึงนะฮะอ่ะเหลือไว้สักก้อนหนึ่งเหลือไว้ทำไมไม่รู้อ่ะฝากไว้ในนี้ แล้วก็พวก netherrack ถุยไปแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็อีกแกลืมวิธี craft อีกแกคนอะไรลืมวิธีการ craft โอ้น่าเกลียดจริงๆเลยโอเคฮะเราก็ได้ Netherite มาเรียบร้อยแล้วก็ไอ้เจ้า hoe เราอยู่ไหนอุปกรณ์สุดท้ายเราอะอุปกรณ์ hoe โอ้อันนี้ไงพร้อมแล้วฮะพร้อมที่จะได้ achievement ขยะเรียบร้อยฮะก็ใส่อันนี้เข้าไปใส่อันนี้เข้าไปใส่อันนี้เข้าไปฮะแล้วเราก็ได้ Serious Dedication เป็น achievement ขยะดีๆนั่นเองและในคลิปนี้ฮะเราก็ได้อุปกรณ์ Netherite ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเฮ้ยมีความสวยงามเหลือเกินโอเคฮะยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบซีรีส์ไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย